สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ มาติดตามรับชมกันต่อนะครับภารกิจในช่วงเช้า หลังจากที่ยุติภารกิจไป ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ กับการกู้รถแบ็คโฮ โกเบ เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม นะครับของทีมงาน อของ เสียสิงโตนะครับสิงโตการโยธา จากจังหวัด ขอนแก่น จากอำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่นนะครับ นี่ครับช่างอุ้ย แต่ว่าจุดที่จมนั้นอยู่ที่ บ้านเชียงใหม่ตำบลเชียงใหม่ อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับ โอ้กำลังขุดกันอย่างขมักเขม้นเลยครับ ทีมงาน ระดมทั้งต้นไม้ สัพพะกำลังมากันครบ นะครับ จมหนัก วันนี้เป็นวันที่สามแล้วครับที่จมอยู่ตรงนี้ สรุปรวมๆสามวันสองคืนครับ ทีมรถวินเข้ากู้ในช่วงค่ำคืนทั้งคืนเลย ไม่ขึ้นต้องยุติ เป็นดินทรายครับทรายดูดขนาดแท้ ต้องบอกเลยว่าดินทรายนี่แข็งโป๊ะครับ เจอน้ำไปน้ำไหลไปนี่เราเดินได้เลยไอ้เลนๆของมันเนี่ย ดูดดีเหลือเกินครับ นอนหลับฝันดีไหมช่างวุ้ยเมื่อคืน ได้นอนบ้างไหมเนี่ย
ไม่ได้ฝันเลยครับ
ไม่มีโอกาสฝันเลยบอก
ไม่ไม่ได้ฝันครับ
วันนี้หกขุนพล นะครับ หกขุนพลทีมงานรถวิน นำทีมโดยช่างวุ้ย ขอบคุณครับ ลุยกันแต่เช้าเลยป่ะเนี่ย
ครับลุยแต่เช้าครับเพราะว่าเมื่อวานไม่ได้ทำอะไรครับ test test ระบบพี่เฉยเมื่อวาน
เทระบบกันกลางดึกเนาะ
ครับเพราะว่าตี๋เล็กขอมาว่าอยากถ่ายตอนกลางวัน
<laughs> อ๋อ ก็เลยจัดให้ <laughs> วันนี้ก็มีหน่วยสนับสนุนกำลังเครื่องจักรนะครับก็คือ โกเบ เอส เค หนึ่งสี่ศูนย์ แอล ซี Super เอ็กซ์ เอ็ม นะครับเสียเจนครับ ส่วนฝั่งโน้นครับ ก็จะเป็นรถขุดคูโบต้า รถขุดคูบาคูบต้า เค เอ็กซ์ ศูนย์แปดศูนย์ขีดสามครับ และโน่นก็เป็นรถวินครับยืนอยู่ตรงกลางเมื่อคืนนี้ดึงกันสองรอบไม่ขยับ ต้องยุติภารกิจกันเนี่ยครับ ขุดไปแล้วก็ ดินสไลด์พังทับถมลงมาเรื่อยครับ แล้วดินนี่แน่นเหลือเกิน อุปสรรคของการกู้ครั้งนี้ไม่หมูแล้วครับ ต้องบอกเลยว่าไม่หมู รถที่ทำการกู้ตอนนี้ทั้งหมด สามคันด้วยกัน และก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนหน้านี้ไม่ใช่เฉพาะ สามคันที่เห็นนะครับโกเบคูโบต้ารถวิน นะครับนอกจากสามคันนี้ก็มีอีกสองคันนะครับ ที่มาทำการกู้ก่อนหน้านี้ ในช่วงวันแรกๆที่จมนะครับแต่ว่าไม่ขึ้นครับจะจมด้วยกันทั้งคู่ รวมๆแล้วเครื่องจักรที่เข้ามาทำการกู้เนี่ย สำหรับเครื่องจักรหนักๆเนี่ย ก็มีอยู่ทั้งหมดห้าคันด้วยกันนะครับ และนอกจากนั้นก็จะเป็นหน่วยสนับสนุน ดินลูกรังนะครับรถดำวิ่งมาเท แล้วก็มีรถบรรทุกบรรทุกไม้มา สองรถสิบล้อแล้วครับ แล้วเสียงเลื่อยยนต์ที่ได้ยินอยู่นั้นก็กำลังตัด ไม้ยูคาครับ อยู่ด้านโน้น ทีมงานรถวินก็ ทำการ เสียบไม้ยัดไม้นะครับ เพื่อขุดเปิด หน้าดินที่โอบตัวรถแบคโฮเอาไว้เนี่ยออกให้หมด ให้เห็นใบแท็กทั้งสองข้างนะครับ แต่ดูเหมือนว่าฝั่งนี้เนี่ยจะมองเห็นแล้ว เหลือ ด้านขวาของตัวรถนะครับถ้าดูจากมุมนี้ ทีมงานกำลังระดมกำลังกันเลยครับ ช่างอุ้ยช่างต๋องช่างบอยช่างหมิง ช่างบอม แล้วก็ ช่างโก้ครับ ท่ามกลางสภาพอากาศที่มืดครึ้มครับ ดูทีมงานยืนดิครับ ยืนบนดินนะครับ แข็งโป๊ะเลย ทรายดูดขนานแท้ ฝั่งโน้นปักไม้นะครับปักไม้ ป้องกันดินไหล นะครับป้องกันดินสไลด์เวลาขุดออก เนี่ยขุดออกแล้วก็จะไหลไปเรื่อยครับพังไปเรื่อยอย่างนี้ โอ้ ยังไงช่างบอย เบาหวานขึ้นกี่รอบแล้วนี่ ยังไม่ขึ้นเลย <laughs> งานนี้ใช้พลังงาน หนักครับ เสียบไม้นะครับ นี่คือ แผนการที่ใช้ในช่วงเช้านะครับ ช่างอุ้ยบอกว่ายังไงก็ต้องขุดให้เห็นล้อแท็กทั้งสองข้างให้ได้ ไม่งั้นจะไม่มีการดึงครับ เป็นกำลังใจครับ ให้กับทีมงานกู้ภัยนั่นก็คือหลักๆทีมงานรถวินนะครับช่างวีจากอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด สี่ เก้า เก้า แปด เจ็ดครับ รวมไปถึงรถขุดคูโบต้า โกเบโก้ ลุยกันต่อครับ คืบหน้า อย่างไร ตามชมกันต่อในช่วงต่อไปครับ สวัสดีครับ